รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ชุมนุมการบริหารจัดการขยะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนของนางพเยาว์มีธรรม ตำแหน่งครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางพเยาว์มีธรรม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ขอนำเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐค่ะ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์ทั่วไป โครงการครุทายาท กรมสามัญศึกษารุ่นที่ 1 จากสถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์ ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 27 ปี ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมนักเรียน ชุมนุมการบริหารจัดการขยะ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 จนถึงปัจจุบัน ควบคู่กับการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย ข้าพเจ้าได้นำประสบการณ์ในการเรียนการสอนมาสร้างนวัตกรรม มาถอดบทเรียนการเรียนรู้ขึ้น นวัตกรรมคือเด็กดี TR7 โมเดล การสร้างโมเดลสู่การเรียนรู้โดยมีการประยุกต์ใช้วงจรคุณภาพ 5 ขั้นตอนคือ Plan Do Check Act และ Share เป็นการทำงานสู่ความสำเร็จ กระบวนการดำเนินงานประกอบด้วย 1. Plan วางแผนการดำเนินงาน มีการสำรวจปัญหา ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา 2. Do การดำเนินงาน จัดทำหลักสูตรการบริหารจัดการขยะ และจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนองค์ความรู้ในคาบชุมนุมการบริหารจัดการขยะ แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นแกนนำในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ในการดำเนินงานมีการดำเนินการดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้แก่นักเรียนทุกคนในภาคเรียนที่ 1 ของทุกปี เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้เรียนให้สามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง กิจกรรมการคัดแยกขยะเพื่อนำขยะรีไซเคิลและขยะทั่วไปมาใช้ให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ เป็นการนำใบไม้ภายในโรงเรียนกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง กิจกรรมบอลลูนแก๊สชีวภาพ เป็นการนำขยะเปียกเศษอาหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน ช่วยลดค่าใช้จ่ายแก๊สหุงต้ม และช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจก กิจกรรมขยะแปลงร่างสร้างสุข เป็นการนำขยะรีไซเคิลและขยะทั่วไปมาใช้ให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมการเรียนรู้ใบไม้สร้างค่า นำใบไม้มาพัฒนาเป็นกระถาง ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ 3. เช็ค การติดตามตรวจสอบประเมินผล และรายงานผลการใช้นวัตกรรมสู่การปฏิบัติจริง การใช้นวัตกรรมส่งผลให้ขยะภายในโรงเรียนลดลงทุกปี 4. Act สรุปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา มีการแต่งตั้งคณะทำงาน คณะติดตามการดำเนินกิจกรรม
มีการแต่งตั้งคณะทำงาน คณะแกนนำอย่างชัดเจน มีการสอดแทรกร่วมกับโครงการทุกกิจกรรม
5. แชร์ การเผยแพร่ผลงาน มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางเพจ เว็บไซต์ กลุ่มไลน์ YouTube และรับการศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอกและโรงเรียนอื่น เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะภายในโรงเรียน แก่หน่วยงานภายนอกและสถานศึกษาอื่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงนำคณะอัยการและเยาวชน ศึกษาดูงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2562 2564 และ 2565 รางวัลร้อยดวงใจร่วมใจลดโลกร้อน จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2562 โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากสมศ. โดยมีความโดดเด่นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste School เป็นต้นแบบ มีความโดดเด่นได้รับการยอมรับระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Best Practice การเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษา รางวัลเหรียญทองแดง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี พ.ศ. 2564 จากคุรุสภา รางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน คณะสมาชิกวุฒิสภาเข้าเยี่ยมชม โครงการโรงเรียนปลอดขยะของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตรวจเยี่ยมชมโครงการโรงเรียนปลอดขยะของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 ข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 10 รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลคุรุสดุดีจากคุรุสภา ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลครูต้นแบบกลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับรางวัลครูดีเด่น และศิษย์เก่าดีเด่น ของมูลนิธิไทยรัฐ จากดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนี่คือรางวัลอันทรงเกียรติที่ข้าพเจ้าได้รับตลอดระยะเวลา 5 ปีที่สอนกิจกรรมนักเรียน ชุมนุมการบริหารจัดการขยะ และข้าพเจ้ายังมั่นคงมั่นใจว่าเราจะสร้างจิตสำนึกให้แก่เยาวชนไทยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ